หารจัดการผลกระทบบริเวณพื้นที่ส่วนนี้ค่อนข้างมีปัญหา เนื่องจากการขาดข้อมูลในการป้องกันและแจ้งเตือนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ เพราะไม่ทราบทิศทางการไหลของมวลน้ำที่แน่นอน
ละเอียด ถ้าเรารู้ข้อมูล จากระดับน้ำ
สี่ สาม สอง หนึ่งขอเสียงปรบมือด้วยครับ
จะระบายน้ำได้สะดวกที่สุด ระบายน้ำจากไหน ระบายน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาท่าจีนแม่กลองบางปะกงนะถามว่าทำไมต้องระบายน้ำมันท่วม ที่มานะครับที่มาตอนนี้ไหนๆมีทั้งทีเนี่ยก็ดูซิว่าประโยชน์เพิ่มเติมนะคืออะไร ก็อ้าวทางนั้นก็มาดูซินะครับพายุมา ก็จะรู้ละอ้าวพายุมารู้ก่อนนะครับไกลไปร้อยกิโลพายุมันเกิดอะไรเกิดขึ้นจะได้รู้ว่าคลื่นเล็กคลื่นใหญ่นะฮะจะได้เตือนชาวบ้านเขาเตือนชาวประมงเขาว่าคลื่นมันใหญ่นะที่ผ่านมาเนี่ยเวลาบอกว่าคลื่นใหญ่นะฮะก็บอกคลื่นใหญ่ใหญ่แค่ไหนก็ตอบไม่ได้นะฮะบางคนก็พยายามพูดเมตรสองเมตรไอ้นี่มันบอกเป็นเซนนะคนก็จะรู้รายละเอียด